ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาอธิบายนะคะ เรื่องของการเขียนกราฟด้วยโปรแกรม Maple นะคะ ใน part ที่สองนะคะ หลังจากที่งวดที่แล้ว เราได้กล่าวถึงการวาดกราฟนะคะของ โปรแกรม Maple นะคะ โดยใช้คำสั่ง นะคะ อันที่หนึ่งก็คือ plot นะคะ อันเดินทบทวนที่แล้วเนาะ เป็นการ plot แบบ กราฟเดียว ถ้ากราฟเดียวก็พิมพ์แค่ plot แล้วก็กำหนดช่วงของตัวแปรอิสระนะคะ ในที่นี้เราให้ x เป็นอิสระ เพราะนั้นจะไม่ปรากฏตัวแปร y นะคะ ก็ไม่ต้องกำหนด y นะคะ นอกจากว่าเราอยากจะให้ ขอบเขตของแกนตั้งนะคะหรือแกน y เป็นเท่าไหร่เราก็กำหนดเพิ่มได้นะ ถ้าเราจะมีมากกว่าหนึ่งกราฟก็ให้ใส่วงเล็บลักษณะ เป็นเซตก็ได้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีคำสั่งที่จะใช้วาดกราฟของความสัมพันธ์ก็จะใช้ implicit plot โดยคำสั่ง implicit plot จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีแพ็กเกจนะคะที่เพิ่มเข้ามาคือ with plot นะ แล้วทีนี้ในคำสั่งของ implicit plot มันจะมีเพิ่มเติมด้านหลังนะคะที่ครูได้เขียนก็จะมีการกำหนดทั้ง x กับ y นะคะ แล้วก็ scaling เท่ากับ constraint ซึ่ง คำสั่งสุดท้ายนี้นะคะก็คือใช้ในการกำหนดให้แกนของเรานะคะ มีสเกลที่เท่ากัน แกนตั้งกับแกนนอนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งก็จะกำหนด คำสั่งนี้ขึ้นมาขึ้นมาด้วย ถ้าเราไม่กำหนดเราอาจจะไปจิ้มที่รูปนะคะแล้วก็ไปคลิกที่ ตัวที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ลักษณะของตัวโปรแกรมนะอันนี้คือไม่ได้คลิกอะไรมันก็จะกลายเหมือนวงกลมทั้งๆที่รูปของเรา มันจะเป็นวงรีใช่ไหมคะ เพราะนั้นในส่วนของ คำสั่ง constraint เท่า scaling เท่ากับ constraint ก็เลยช่วยให้เราไม่ต้องไปกำหนด ตัวรูปแล้วก็ไปกำหนดแกน ทีหลังนะอาจจะกำหนดไปเลยก็ได้นะคะ กรณีเราต้องการวาดความสัมพันธ์ของสองฟังก์ชันนะคะ ให้เรา ใส่ปีกาลักษณะก้ามปูนะคะลงไปแล้วก็ถ้าอยากจะระบุสีก็ระบุได้เหมือนกันนะคะ เช่นต้องการเส้นแรกเป็นสีน้ำเงิน เส้นที่สองเป็นสีแดงนะมันก็จะกำหนดรูปออกมาตามที่เราต้องการนะคะ อ่ะต่อไปก็ถ้าพูดถึง polar บ้างนะคะ เป็น polar coordinate ก็คือเราอาจจะ อยากให้มันวาดกราฟ r เท่ากับสี่ sin สอง t โดยที่ t ก็คือตัวแปร ที่เป็นมุมนะคะ มุมในหน่วยเรเดียนนะ ก็จะใช้คำสั่ง plot แล้วก็ใส่ฟังก์ชันลงไปเลย ไม่ต้อง r เท่ากับนะคะ plot สี่ sin สอง t ซึ่งการ operator ตรงนี้ต้องใช้คูณด้วย และคอมมาช่วง t นะคะ ก็คือมุมที่เรากำหนดก็คือ ศูนย์ถึงสอง พาย จะเห็นว่า พายต้องใช้ p ใหญ่ i เล็ก แล้วก็คอมมา coord ตัว s นะ coord แล้วก็เติม s เท่ากับ polar ด้วย อ่ะ เดี๋ยวครูไป plot ตัวนี้ ให้เราดู นะคะ ครูจะเปิดโปรแกรมเป็น สี่ ใช่ไหมเมื่อกี้เป็น สี่ sin สอง t นะคะ ครูจะลองพลอตตัวนี้ให้เราดูนะว่าตัว หน้าตาของมันจะเป็น polar หรือเปล่านะคะซึ่งการพลอตแบบ polar coordinate หรือหน้าตาของฟังก์ชันที่เป็น polar นะคะ ต้องกำหนด coordinate ไว้ด้านหลังนะคะคือทำได้สองแบบนะคะ หรือไม่เช่นนั้น ก็จะกำหนดแกนของมันนะคะเป็น polar ไปเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวครูจะต้องเรียกแพ็กเกจ คำสั่งขึ้นมาก่อนนะคะสำหรับการใช้ polar coordinate เนาะ ถ้าเราอยากจะพลอตแบบไม่มีปัญหาก็ควรที่จะเรียกแพ็กเกจตัวนี้ก่อนนะคะ ยังคงเป็นพลอตเหมือนเดิมนะคะสี่ sin สอง t ใช่ไหมคะ แล้วก็คอมมาเอา t จากศูนย์จนถึงสองพาย แล้วก็ถ้าครูไม่กำหนด coordinate เราก็จะพลอตได้เป็นพิกัดฉากอย่างนี้นะคะซึ่งเป็นกราฟขึ้นลงขึ้นลง แต่ถ้าเรามีคอมมา coord แล้วก็เติม s เท่ากับ polar ปุ๊บ อ่านี้ก็จะออกมาคนละรูปเลย จะกลายเป็นโค้ง เหมือนกลีบดอกไม้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโค้ง กลีบกุหลาบ ซึ่งถ้า n ของเราเป็นเลขสองใช่ไหมคะ เราจะได้สี่กลีบก็คือเป็นสองเท่า ถ้าตรงนี้ครูเป็นหนึ่ง ถ้าครูเป็นหนึ่งครูก็จะได้แค่สองกลีบ อ่า เป็นรูปวงกลมกลีบเดี๋ยวถ้าเป็นสองได้อย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นสามก็จะเป็นสามกลีบนะคะ ถ้าเป็นสี่ก็จะเป็นแปดกลีบ อ่า เนี่ยตามนี้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบ สมมติครูเอาที่ฟังก์ชันรูปเดิมแล้วกัน นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังสามารถให้มันพลอตโดยใช้คำสั่งไปเลยว่า polar plot ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากำหนด polar plot แล้วด้านหลังที่เรากำหนด coordinate เท่ากับ polar ก็ไม่ต้องมีนะคะ กราฟก็จะเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะมีการสเกลนะคะ เหมือนมีเส้น กำหนดรัศมีมาให้ แล้วก็กำหนดตัวมุมมาให้เรียบร้อยเลย เพราะนั้นถ้าคุณใช้คำสั่ง polar plot ก็คือไม่ต้องไปกำหนดข้างหลัง นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบให้มันมีแกนของ polar หรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้คือสำหรับ polar plot ชนิดที่หนึ่งนะคะ ชนิดต่อไปต้องการมีกราฟของ polar coordinate สองกราฟอยู่ในแกนเดียวกัน ก็ใช้ปีกกาก้ามปู เพิ่มเติมนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะลอง เพิ่มเป็นสองกราฟอยู่ในแกนเดียวกัน อีกกราฟหนึ่งครูจะใช้เป็นสองบวก cosine t แล้วกันนะ สมมติ ตัวแปรขึ้นมาฟังก์ชัน แล้วก็ปิดด้วยก้ามปูแล้วอย่าลืมคอมมานะคะ อ่าก็จะได้สองกราฟ อีกกราฟหนึ่งก็จะเป็นเส้นบางๆสีเขียวๆนะคะ นี้ถ้าเราอยากให้กราฟของเรามันชัดเจนขึ้น เราอาจจะกำหนดความหนา thickness นะ thick thick ที่แปลว่าหนา ให้มันสักสองละกันอ่าสองนี้ก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ ตัวที่เป็นสองบวกโคไซน์ก็จะชัดขึ้นมานะคะ แล้วนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะ จะเป็นบวกเป็นลบมันก็จะสลับด้านเนาะ ถ้าครูมีตัวแปรเลขสามคูณมันก็จะมีวงข้างในนะคะ ถ้าครูบวกก็จะขยับมาทางขวาเห็นไหมเราสามารถกำหนดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัว ที่เป็นฟังก์ชันของ polar นะคะ ถัดจากนี้นะคะพลอตไปแล้วสองรูป แล้วก็มีรูปถัดไปจะเกี่ยวกับสมการพาราเมตริก ก็คือเราจะพลอต ตัวความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นะคะที่นำมาผสานกันแล้วกลายเป็นฟังก์ชันพาราโบลาคว่ำนะคะอันนึงเป็น แปดสิบ t อีกอันนึงเป็น ติดลบนะคะแล้วก็กำหนดช่วง t ศูนย์ถึงห้า โดยที่ คำสั่งที่เราจะพลอตกราฟที่เป็นพาราเมตริกก็คือ เราอาจจะพูดถึงความสัมพันธ์ของ x ที่อยู่ในรูป t แล้วก็ y อยู่ในรูป t นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาสอง สองตัวแปร x กับ y นั้นมาหาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งทั้งสองนะคะ เมื่อมาผสานรวมกันแล้วจะกลายเป็น curve พาราโบลาคว่ำนะคะะเดี๋ยวครูจะพลอตกราฟตัวนี้ให้ดูนะคะ คำสั่งในการพลอต พาราเมตริกนะคะ ก็เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือใช้คำสั่ง plot เช่นกันนะ แต่ข้อแตกต่างเขาก็คือ อ่าดูนะ plot ปุ๊บ ครูสร้างความสัมพันธ์ แปดสิบ กับ แปดสิบ t อันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น ลบ สิบหก t กำลังสอง ใช่ไหมแล้วก็บวกด้วย แปดสิบ t จากนั้นครูระบุ t จาก ศูนย์ถึงห้า ทีนี้ต้องปิดวงเล็บก้ามปู นะคะ อ่ะสังเกตดูแบบที่หนึ่งวงเล็บก้ามปูก็จะเปิดแล้วก็ปิด ตอนจบกับอีกแบบหนึ่งนะคะ คราวนี้เอาก้ามปูไปไว้ก่อนที่จะคอมมากำหนด t อันนี้จะต่างกันนะคะ เพราะนั้นถ้าเราไม่คลุมให้มันครบ กราฟมันจะกลายเป็นสองเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องกัน มันจะไม่ relate กัน เส้นหนึ่งก็คือ แปดสิบ t คือเส้นแดง อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นคว่ำโค้งพาราโบลาคว่ำธรรมดา เพราะนั้นถ้าเรา move หรือกำหนด ก้ามปูปีกกาก้ามปูผิดที่ผิดทางปุ๊บ กราฟของสมการพาราเมตริกก็ไม่เกิดนะคะ นั้นที่ถูกต้องก็คือจะต้องกำหนดปีกกาก้ามปูคลุมไปจนถึงช่วงของ t เลย แล้วค่อยปิดวงเปิดวงเล็บอีกทีเนาะ ปิดวงเล็บอีกทีนะคะ โอเคเนาะ นี่คือส่วนที่ต้องระวังในการกำหนดหรือการวาดกราฟพาราเมตริกนะคะ